แอร์อินเดียตก 11A รอด เอ็มตัวแทนหมู่บ้านเอาเรื่องนี้มาพูดแบบ2มุมให้ฟังเช่นเคยนะครับ ก่อนอื่นก็ขอแสดงความเสียใจกับผู้ประสบเหตุและครอบครัวทุกท่านด้วยนะครับ ขอแสดงความเสียใจมากๆกับเหตุการณ์นี้นะครับ แต่เหตุการณ์สำคัญนี้มีผู้รอดชีวิต1รายครับ ซึ่งคนคนนั้นนั่งตำแหน่ง 11A และที่สำคัญคือเป็นตำแหน่งเดียวกับพี่เจมส์เรืองศักดิ์ เลาชูศักดิ์ที่เมื่อ 20 กว่าปีที่แล้วในแกเครื่องบินตก ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ แล้วก็แกก็นั่ง 11A เหมือนกัน แล้วก็รอดชีวิต ซึ่งเป็นอะไรที่ Amazing มาก คือ มันแทบเป็นไปไม่ได้ที่เวลามีเหตุการณ์เครื่องบินตกอ่ะ แล้วจะมีผู้รอดใช่ไหม เพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์แบบ อันตรายแล้วก็เสี่ยงภัยมากๆที่มันไม่น่าจะมีคนรอดได้ มันก็เป็นอะไรที่เหลือเชื่อ แต่เปิดเผยว่าที่นั่ง 11A เนี่ยมันใกล้กับทางออกฉุกเฉินด้วย เราก็ไม่รู้เนาะว่าองค์ประกอบของเครื่องเนี่ยตรงนั้นมันทำให้ปลอดภัยกว่าที่อื่นหรือเปล่า แต่องค์ประกอบอื่นๆก็สำคัญอีกแหละครับ ไม่ว่าตรงไหนก็ขอ แสดงความดีใจด้วยกับคนที่รอดชีวิตและครอบครัวนะครับพี่เจมส์เขาก็ตกใจไง เพราะว่าคนที่รอดอ่ะ นั่งที่เดียวกับเขาเลยอะไรแบบนี้ แต่ใดๆนะก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์เครื่องบินตกอะไรแบบนี้นะวัน ผู้เกี่ยวข้องทุกท่านเกี่ยวกับในประเทศไทยเนาะเพราะเราก็ครอบครัวอยู่ในประเทศไทยอะไรแบบนี้เพื่อนๆพี่น้องต่างๆนั่งเครื่องบินกันก็อันตรายตรวจเช็คทุกอย่างให้ดีเนาะแต่เหตุการณ์แบบนี้ก็เข้าใจครับว่าไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นแน่นอนแต่ก็ไม่อยากให้สะเพร่าเนาะตรวจเช็คทุกอย่างให้ดีระบบต่างๆให้ดีก่อนที่จะให้บริการดีกว่านะครับก็ขอแสดงความเสียใจกับ เหตุการณ์ ครั้งนี้อีกครั้งนะต่อให้มันเป็นประเทศอื่นก็ตามแต่ว่าใดๆเราก็ มีจิตใจที่ หดหู่ถ้าเกิดเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้ใช่ไหมครับไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยไม่มีเลยก็ดีนะครับ แล้วก็มีข่าวออกมานะว่า ที่นั่ง 11A เนี่ย ดีกว่า Business Class หรือว่าอะไรต่างๆที่แพงๆอีกหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะ ราคา 11A เนี่ยสายการบินต่างๆจะขึ้นราคาไหม ไม่สิไม่เกี่ยวใดๆก็ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยแล้วกันนะครับแล้วก็พี่เจมส์ก็ <laughs> รู้สึกตื่นเต้น Amazing มากกับการที่ทำไมตำแหน่งเดียวกันถึงรอดชีวิตมาได้ใช่ไหมใครที่ใช้บริการเครื่องบินบ่อยๆ อาจจะคิดแล้วว่าตอนนี้ฉันจะจอง 11A ก่อนเพื่อนดีไหม ใช่ไหมเป็นผมผมก็แอบคิดนิดนึงเหมือนกันนะทุกคนคิดเหมือนผมไหม ไม่รู้แต่บางคนก็กลัวเครื่องบินไปเลย แต่เหตุการณ์แบบนี้ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นแน่นอนนะครับก็ขอให้ทุกคน เวลาเขา มี สจ๊วตมีแอร์อะไรมาทำเรื่องความปลอดภัยก็ตั้งใจฟังกันหน่อยผมเองก็เมื่อก่อนก็ไม่เคยตั้งใจฟังเลยแต่เดี๋ยวนี้ก็ต้องตั้งใจฟังเผื่อมีเหตุการณ์อะไรฉุกเฉินก็เราก็ต้องป้องกันตัวเองแล้วก็ป้องกันคนที่เรารักเนาะถ้าเราไปคนที่เรารักด้วยอะไรแบบนี้ไม่เห็นภาพ เซลฟี่ของครอบครัวบางครอบครัวที่สูญเสียนะ แบบเป็นภาพสุดท้ายนานๆได้เจอกันทีอยู่เป็นครอบครัวแล้วต้องมาประสบเหตุแบบนี้ก็รู้สึกหดหู่แล้วก็เสียใจนะครับอ่ะก็หวังว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกหรือมันเป็นไปไม่ได้ก็อยากเกิดบ่อยแล้วกันนะขอให้ตั้งมาตรการเกี่ยวกับสายการบินต่างๆดูแลเรื่องความปลอดภัยให้เยอะขึ้นแล้วก็ การกู้ภัยต่างๆอะไรแบบนี้เขาก็เตรียมตัวกันมาดีก็ขอให้ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นไปอีกนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยที่ใช้การเดินทางด้วยเครื่องบินบ่อยๆหรือว่าการเดินทางทุกอย่างเลยไม่ว่าจะรถจะเรือจะอะไรก็ขอให้ปลอดภัยทุกคนแล้วกันนะครับอ่ะใครคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงนะใครเดินทางบ่อยใช้สายการบินไหนคุณภาพดีไม่ดียังไงก็ลองมาคอมเมนต์ เพื่อจะสื่อไปถึงผู้ให้บริการต่างๆเขาจะดูแลเราดีขึ้นไหมเพราะเราเองก็ใช้บริการเครื่องบินเนี่ยค่าใช้จ่ายก็ไม่ใช่เบาเลยแต่ถามว่าสะดวกไหมมันสะดวกอยู่แล้วครับมันเร็วกว่า ไม่ว่าจะเป็นการให้บริการตั้งแต่ภาคพื้นที่ก่อนขึ้นไปใช่ไหมการจองผ่านระบบต่างๆทำให้สะดวกขึ้นง่ายขึ้นแต่ที่สำคัญเลย รวมๆแล้วต้องปลอดภัยและสะดวก ใช่ไหมเพราะฉะนั้นไอ้เครื่องบินอะไรแบบว่าที่ราคาไม่แพงแล้วเอาเครื่องบินเก่ามาหรือว่า ซื้อต่อมาอะไรเงี้ยประเทศไทยชอบใช้ด้วยก็ขอให้พัฒนาเรื่องการทำนุบำรุงดีๆอะไรที่มันหมดอายุไปแล้วอ่ะใช้ไม่ได้แล้วก็ทิ้งไปไม่ใช่ไปซื้อต่อเขามาใช้ถ้าซื้อต่อเขามาใช้แล้วไปซ่อมนู่นซ่อมนี่แบบแค่ให้ผ่านๆไปโดยที่ผู้ใช้บริการไม่รู้อ่ะ มันอันตรายนะครับ เนาะทราบว่าท่านผู้มีอำนาจผู้มีเงินทั้งหลายคุณไม่ได้นั่งเครื่องบินอะไรแบบ low class แบบเราอยู่แล้ว แต่เห็นใจกันด้วยเพราะว่าเราเองก็มีครอบครัวมีคนรักมีอะไรที่ต้องดูแลต่อไป เยอะแยะนะครับก็สุดท้ายก็ขอให้เหตุการณ์แบบนี้ไม่เกิดขึ้นอีกแล้วกันนะครับใครมีความคิดเห็นยังไงใช้เครื่องบินบ่อยแล้วมีวิธีป้องกันตัวยังไงมีวิธีการเลือกสายการบินที่ดียังไงใช้สายการบินอันไหนดีหรือไม่ดียังไงก็ลองมาคอมเมนต์อย่างสุภาพแล้วกันนะครับถ้าไม่สุภาพมันจะเจอ การฟ้องร้องอะไรต่างๆหรือเปล่าอ่ะก็มาพูดด้วยความห่วงใยนะครับแล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับผู้สูญเสียทุกท่านอีกครั้งแล้วกันนะครับแล้วฝากกดติดตามช่อง M ตัวแทนหมู่บ้านด้วยนะช่อง MP นะติดตามเลยกดคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ทุกอย่างได้เลยนะครับขอบคุณมากครับผมเดี๋ยวเจอกัน